อย่าทำเหมือนกับว่าฉันจะต้องรับผิดชอบทุกอย่างด้วยตัวคนเดียว นะ เช่น ถ้าบังเอิญนะถ้าบังเอิญเกิดวิกฤตเนี่ยก็ต้องบอกให้คนอื่นรู้ นะ กินน้อยใช้น้อยลง นะช่วงระยะเวลาหนึ่งอันนี้เป็นเรื่องจำเป็น อย่าฝืน นะเพราะปัญหามันจะ โตขึ้นเมื่อเราฝืนนะเพราะอย่างบางคนมาหาผมเนี่ยใช่ไหมบอก อะไรนะแบบโอ้ส่งพ่อส่งแม่ เดือนละกี่หมื่นก็ไม่รู้แล้วตัวเองไม่มีจะกินแล้วอ่ะ ก็ฝืนจะส่ง จนถึงวันหนึ่งก็หมดเงินจะส่งอยู่ดีอ่ะ ถูกไหม พอหมดเงินจะส่งพ่อแม่ถามทำไมเดี๋ยวนี้ไม่ส่งเงินหนูหมดตัวแล้ว แล้วแบบณวันนั้นมันกดดันบีบคั้นมาก ใช่ไหมแล้วก็คิดไปเอง นะไปโกรธคนนั้นคนนี้ อะไรเงี้ย ไปโกรธเพราะว่าทุกข์มากเศร้ามากแต่คนอื่นเขาไม่เคยรู้ไง อะไรเงี้ยหนูหมดตัวแล้วยังมาทวงเงินหนูอีกเหรออ้าว กูจะไปรู้เหรอไม่เคยบอกเลย อะไรอย่างเงี้ยหรืออย่างมีรายหนึ่ง ภรรยามานะบอกว่า เดี๋ยวนี้แช่งสามีทุกวันอยากให้มันตาย แต่เหตุการณ์นี้มันนานแล้วนะ10 ปีมาแล้ว ผมก็ถามว่าทำไม เขาก็บอกว่าไอ้ตอนยังไม่ฟองสบู่เนี่ยก็รวยแหละ ผัวให้เงินใช้เดือนละเป็นแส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 น จนกระทั่งวันหนึ่งผัวไม่มีเงินให้ใช้ โกรธ สามี นะ โกรธสามีเดี๋ยวนี้ทำไมเธอไม่มี เงินให้ฉันใช้ สามีบอก ก็ธุรกิจไม่ดีหมดตัวแล้ว อะไรเงี้ยภรรยาบอกอ้าวเธอไม่เคยบอกฉันเลย สามีถามกลับให้ไปเป็นเดือนละแสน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 เนี่ยเคยเก็บเงินอยู่บ้างไหม ไม่ได้เก็บ โดนผัวด่าอีก โอ้ยล้างผลาญไม่รู้จักเก็บเงิน อ้าว ใช่ไหมมันก็ต้องโกรธกันสิ ถูกไหม โกรธกันไปโกรธกันมาอ้าวมีบ้านอยู่ขายบ้าน บ้านหลังใหญ่ขายทิ้งไป เนี่ยเมื่อก่อนมีบ้านหลังเล็ก นะ ซื้อบ้านหลังใหญ่แล้วก็เลยให้พ่อแม่ไปอยู่บ้านหลังเล็ก ขายบ้านหลังใหญ่ทิ้งไปอยู่บ้านหลังเล็ก นะย้ายไปอยู่กับพ่อแม่ตัวเอง นะ จะขายอีกแล้ว เมียบอกผัวขายบ้านหลังเล็กซะ คือพ่อแม่เมื่อก่อนก็อยู่ตึกแถว นั่นแหละขายบ้านนี้ซะกลับไปอยู่ตึกแถว <laughs> ผัวไม่ยอม ผัวไม่ยอมแต่วันนั้นเมียไม่มีเงินใช้ ลูกเรียน A-BAC ใช่ไหม ต้องออกกันหมด เมียบอกขายถ้าจะได้เอาเงินมาจุนเจือ ก็ทะเลาะกันอย่างเงี้ยเนี่ยเมียถึงได้แช่งอยากให้ผัวตายอยู่ทุกวันผัวตายฉันจะได้ขายบ้านนี้ซะ ซึ่งฟังแล้วมันไม่เข้าเรื่องอ่ะ ถูกไหมฮะ นั่นแหละเพราะฉะนั้น หลายคนไปไม่รอดเพราะทำตัวเป็นฮีโร่ ทำตัวเป็นซูเปอร์แมน superwoman นะ รีบป้องกันปัญหาแต่นั้น ดีกว่า นะอย่างในรายนี้ผมก็บอกพ่อแม่ไปแต่ต้นๆเลยช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีนะการเงินมันร่อยหรอลงนะ สงสัยต้องให้น้อยลงหน่อยนะ อะไรเงี้ยบอกลูกตอนนี้ไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะมาช่วยกันประคับประคอง นะเคยได้วันละพันเหลือวันละร้อยกันละกันนะปรับตัวให้ได้ ดีกว่า พยายามจ่ายวันละพันจนหมด ผลมันก็เหมือนกันนะ ผลไม่น่าเหมือนสิผลมันแย่กว่าเดิม เพราะว่าอะไรคือถ้าคุณ หยุดการผลาญเงินแต่ต้นเนี่ยคุณยังเหลือเงินก้อนหนึ่งเอาไว้อาจจะทำอะไรก็ได้ แต่พยายามรักษาฟอร์มตัวเองจนเงินหมดพอเงินหมดทีนี้เครียดละ ขยับตัวไม่ได้เลย จะลงทุนอะไรก็ไม่ได้เพราะเงินหมดแล้วแล้วก็เครียดอีกโดนลูกดูถูกดูหมิ่นโดนเมียด่า นะเครียดมาก ก็โทษพวกเขาไม่ได้ เพราะว่าเราทำให้พวกเขาเข้าใจผิดมานานแล้ว